อาร์ตเอกรัฐนักข่าว PPTV นะครับเพื่อนๆพรุ่งนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ผมอัดคลิปนี้ตอนตี 3นะครับของเช้าตรู่วันจันทร์นะ ปรากฏว่าตอนนี้มีคอนเสิร์ต Taylor Swift อยู่ที่สิงคโปร์เธอจัดแสดงหลายรอบนะครับมีคนไทยประมาณสัก120คนกลายเป็นผู้เสียหายครับเมื่อ หลายคนเนี่ยไปซื้อ ตั๋วกับร้านค้าแห่งหนึ่งซึ่งเขารับจ้างกดจองตั๋วจองบัตรคอนเสิร์ต ไปซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คนละประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับต่อคนต่อใบเนี่ยนะ ปรากฏว่าทุกคนก็ เดินทางไปดูที่สิงคโปร์บางคนเตรียมตัวเป็นปีนะครับจองค่าตั๋วค่าที่พักค่าเดินทางค่าอาหารเก็บตังกันมาเพื่องานนี้สักครั้งในชีวิต ปรากฏไปถึงหน้างาน คนไทยหลายคนมีอินฟลูเอนเซอร์ไทยหลายคนเหมือนกันครับไปถึงนี่เสร็จปุ๊บเนี่ย เข้าไปดูคอนเสิร์ตไม่ได้เพราะตอนเอาบัตรไปสแกนเนี่ยนะตั๋วไปสแกนเนี่ย มันขึ้นว่ามีคนเนี่ย เข้าไปดูในที่นั่งเราแล้วครับ นี่ครับ และดูตัวอย่างครับน้อง Not a Human ขออนุญาตนะครับผู้ใช้บัญชีชื่อ Not a Human ที่ใน X Twitter เนี่ยครับเธอบอกว่า และนี่คือสิ่งที่เราไปเจอหน้างาน เราเป็นคนแรกที่เข้าไปนั่งและถูกเชิญออก คือทางการสิงคโปร์ก็ทำแบบนี้นึพอซ้ำกันเสร็จก็เชิญออกก่อนเลยนะ นี่คือสิ่งที่ร้านทำเข็ดแล้วถ้าไม่ได้แนะนำอย่าซื้อเลย แบบนี้เสียความรู้สึกสุดๆนะครับที่เธอโชว์เนี่ยขออนุญาตใช้รูปนี้นะครับเดี๋ยวช่วยทำข่าวสำคัญมากประมาณตั๋วเลขเดียวกันน่ะมีซ้ำกันประมาณ8ใบ8คนคือเลขเดียวกันมีคนถือตั๋วเลขเดียวกัน8คนด้วยกัน โอ้โหและใครจะเข้าไปดูได้ครับล่าสุดตอนนี้ ผมอัดคลิปนี้ตอนตี 3เนี่ยนะทางร้านบอกว่ากำลังจะไปแจ้งความแล้วเขายืนยันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำไม่ดีอ่ะ อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานต่างๆแล้วก็จะชี้แจงอย่างเป็นทางการต่อไปขอให้ไวนิดนึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันเริ่มลุกลามแล้วเพราะว่ายังมีคนที่เขาจองรอบวันที่8อีกหลายคือมันมีหลายวันน่ะ และเขาเลยมาสอบถามไปแล้วว่าเฮ้ยไอ้บัตรที่ผมจองไปเนี่ยมีคนจองไปแล้วเลขซ้ำกับผมหรือยัง งานงอกครับงานนี้งานใหญ่เลยครับงานช้างครับเดี๋ยวรอดูครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมตามต่อด้วย